เลย
ของวัคซีนได้
โอ้มันทางทเวียร์ตะบอน
จัดอะไร
โอ้เพลงลดเพลิงวันง่ายให้นุ่มมันน่ะ ไม่จูลตรงมือตึกปีทงไงใจงวดท่านังลวดเพลง
จ๊ะเอ แม่ เอ้แม่
โอ้อยู่ข้าเอาแม่ตุกให้บ่
ตุกเคย
สมมุติอ่ะ
อืม
สมมุติอาแม่บอกรอยด้วยอาซอ
อืม
เพลง
จึงอดจัน
มันโยเปียกตุกนึง อ่าที่วันรถสำรองจิจับของเกียร์นี่
โอ้โหมีกระแมเอ้ย
มีจ้าจะได้ด้วยโนโนโมอิตเมอัง คิดบานสปวดสบาย
เอ้ยเนาะ
ศูนย์ศิลปะชีพ
นี่นะมุยง่ายนะนี่บันทึกค่ะความสะอาดกระแม นอกนั้นเนี่ยฉันเห็นไปกลิ้งแต่ในดินแหละแล้วก็ไม่ให้ยายเด็บ
โอ้กลิ้งแน่เสีย
กวาด
ลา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 
โอ้นู่นตัวเด็กมันใหญ่เองเนาะ
ลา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 วะ
เล่น
เลื่อนในมือบอลทงเพื่อนนี่
ปีนี้มันกลางปีป่ะ ก็กลางปีหน้าดีแล้ว ไม่เกินนั้นหรอกผมว่า นะ พร้อม
กิจิลกว่าเคยกีตาปรีบังตะกิมสกวะมัน
ก็คือมันต้องมีการเลือกตั้งสกสคอะไร ใช่ไหม
อืม
ตุกไอ้สกตุ
ผมไม่ต้องการจะดึงอะไรทั้งสิ้นอะไรที่มันปล่อยได้ผมก็ปล่อยหมดอะนะมันสำคัญก็คือว่าทำยังไงมันจะแก้ปัญหาต่างๆที่มันค้างคากันอยู่ได้นั่นเพราะฉะนั้นผู้ว่าท่านใหม่ก็ต้องแก้ปัญหาตรงนี้
เอา
เตีย
เร็วมานอนได้แล้ว
มัน เลยนี่
เอาละขึ้นมาขึ้นมา เร็ว นี่นะ นี่ยายเด็บให้นอนแล้วนี่ตรงนี้ บนเลยล่ะเรียกบานนี่ถมนะ นี่
ถ้าว่ามันจังเลิงโบจังเลิงอย่างเงี้ยมันเลิงคุณน่ะ อันจังเลิงลากกระหัง ตาเผาจินดาเพน ว่าล่างวะ ล่าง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 
มัว
เธอเลือกแอมเลือกไม่ได้
มัว เธอจ้องจะเพิ่มเตี้ยนนะ นี่นะจ้อง
เอ้ยมรุไฟรถจ้ะ
เธอลีลา
ร้านนี่แกอภิสิทธิ์นี่
อืม
บลิกก็ได้
อามากับแม่ไม่ต้องลีลาป่ะแหมไออยากก็อยากเนาะ ดูความอยาก
ว่าล่างวะ ว่าล่างวะ นี่ไงแรงแตรงวะ
เลื่อนแม่เฮาเฮ้ยอย่างเอง
เออ จีกันหน่วยห่างเนาะก็กันทรุปเองฮะฮะฮะ
โอ้โห
เธอ
เอาเว้ยอ่องขนาดนี้เลยเหรอ ที่จริงอ่ะฉันรู้ว่ามึงอยากขึ้นมามากเลย แหมเคยเห็นแมวแบบเล่นตัวไหมก็แมวบ้านกูนี่เลย เกินหนัง เกินหนังเกินหนังเออจ้าจ้าจ้ามือใดไหม ไอ้จ้าไอ้จ้าจ้า
ดับทุกอย่าง
โอ้
หลายแต่มีระวัง
ไอ้จ้าโอ้กลางตกเตียน ลงเลยแหมที่อยากขึ้นนะอยากขึ้นก็อยาก แหมทำเป็นเล่นตัวที่อย่างนี้น่ะไม่ลงเลยนะเนี่ย <laughs> แหม
มือที่ច្រើន
มันจะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ดูขาเฮ้ยลง เฮ้ยลงโอ้โหทั้งมือทั้งขาเริ่มยันเลยเหรอวะ เออนะลงลง โอ้ก็แม่มึงเล่นขนาดนี้เลยเหรอ
ដេកទៅដេកទៅដេកទៅដេក
เย่ดื่มรักยิ่งกว่าลูก
ដេកដេកដេក
รักยิ่งกว่าลูกก็มีแต่มึงนั่นแหละกับแม่ มันเขี้ยวนี่มึง ดูมันเขี้ยวนะ จออันอ้อยจอ ลงเลยโอ้นอนแน่นทั้งมือทั้งขา โอ้ อันยอม